นี่นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรีวิว Toyota Crown นะครับตัวนี้เป็นตัว Athlete ตัวท็อป มีซันรูฟด้วยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะรอไป rolling กันนะครับ วันของญี่ปุ่นจริงๆวันนี้ นี่จอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า LS430 นะครับ Lexus นะครับ เบนซ์ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้จะเป็นคันที่ผมใช้เองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูกันวันนี้
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตนะครับ
ผมเป็นเมกะโมโตครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เป็นวันแห่งรถของเทพเจ้าญี่ปุ่นจริงๆ
ใช่ฮะ
ต้องบอกก่อนนะ
ครับ
อันนี้คืออีกหนึ่ง rare item ที่นักสะสมควรมีเก็บไว้ในกลุ่
ครับ ใช่ฮะ
คุณผู้ชมสังเกตดูนะเดี๋ยวนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยเจ้าตัวนี้เริ่มจะหายไปจากตลาดแล้ว
ครับ ใช่
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาหาเก็บกัน
ครับ
ถ้าเกิดมีปล่อยออกมาก็จะเป็นในราคาที่สูงมาก
มาก
นะครับ
ใช่
และจะบอกคุณผู้ชมอีกว่าคันที่อยู่ข้างๆผมคันนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่รุ่นที่เราเคยเอามาขายกัน
อ่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอาตัว Toyota Crown มาขาย
ใช่ครับผม
เขาเรียกว่า Royal Saloon
ใช่ฮะ
JZS
ครับ
175 ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันตัวนี้ก็คือ
ใช่ฮะ
JZS
อ่า ครับ
175 แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน คันนี้จะท็อปกว่า
ใช่ฮะ
เพราะคันนี้เนี่ยรหัสเขาก็คือเจ้า Toyota Crown Jzs175
ครับ
Athlete
ใช่ฮะ
ซึ่งมันมีอะไรที่แตกต่างกับRoyal Saloon
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูรูปที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนี้แหละ
ครับผม
นะครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกัน นั่นก็คือกระจังหน้าที่แตกต่างไป
ฮะ ครับ
ตัว Royal Saloon ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคันสีบรอนซ์เนี่ย
อืม
จะเป็นกระจังหน้าที่ค่อนข้างจะดูโบราณกว่า
ใช่
นะครับอันนี้จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้น
ครับผม
ไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์
ครับ
ที่เป็นวงกลม
ใช่
คันสีเทาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมมนไปหมดเลย
ครับ
นะครับคันนี้ได้เปรียบตรงที่มีซันรูฟด้วยและต้องบอกคุณผู้ชมอีกว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าเป็นแนวที่มันเป็นตัวสปอร์ต
ใช่ฮะ อืม
เป็นรถที่ผู้บริหารขับเอง
ครับ
และเป็น rare item กว่าคันสีบรอนซ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ คันสีบรอนซ์คันนั้นก็หล่อมากคุณผู้ชม เพราะเป็นรถที่ผมใช้เอง
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวผมจะให้พี่เบนซ์พาคุณผู้ชมเดินชมเจ้า Athlete รอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมรีวิวคันนี้ไปในใจนี่บอกตรงเลยนะฮะตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนผมเขาขับอยู่คันหนึ่ง
มันจะไม่ตุ้มตอมยังไง มันได้สีดำด้วย
<laughs> ใจมันก็
ผมอยากได้สีดำมาก
ใช่ฮะใจมันก็เลยไป
แต่ดันไปได้รถสีบรอนซ์เพราะมันเลือกไม่ได้
คุณ ผู้ชมฮะคันนี้นะ Toyota Crown Athlete ปี
ครับ
2001 นะฮะคุณผู้ชมอย่างที่พี่ก๊อฟบอกแล้วนะฮะว่าความแตกต่างของเขานะมีอะไรบ้างคุณผู้ชมลองดูกระจังหน้าดิผมว่าคือเขาดูเหมือนสปอร์ตขึ้นนะพี่ก๊อฟ
ใช่
เหมือนสปอร์ตเหมือนดูแบบไม่โฉบเฉี่ยวขึ้นวัยรุ่นขึ้น
ก็คือไฟหน้าตัวผมเมื่อกี้ที่ผมให้คุณผู้ชมดูรูปนะ มันจะดูแบบผู้ใหญ่หน่อย
ใช่ฮะ
นะครับ อันนี้เหมาะมากดูวัยรุ่นดูเป็นผู้บริหารแบบ
ใช่ฮะ แล้ว คือ ใช่ใช่คือ
ยังหนุ่ม
มันเหมือนมันดูหรูดูวัยรุ่นขึ้นสปอร์ตขึ้นนะคุณผู้ชมผมให้ดูคุณผู้ชมฮะสีสันเป็นยังไงเป็นยังไงฮะเงาตาแตกไหมดำช้ำทั้งคันเลยคุณผู้ชมผมบอกเลยนะสีคันนี้นะสีเต็ม เรียกได้ว่าสีเต็มสวยมากนะสีดำและหายากนะว่าจริงๆแล้วเป็น
สวย
Athlete ก็หายากอยู่แล้วแล้วคุณได้มาสีดำด้วย
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ
นะ
นี่อีกหนึ่งจุดพี่เบนซ์
ครับ
จุดตรงนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะ อันนี้คือเป็นไฟที่มาจากโรงงาน
ครับ
กลางวันเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
นะครับ กลางคืนเวลาเราวิ่งเนี่ยเขาจะขึ้นเองเป็นออโต้สีเขียวพร้อมกับตอนที่คุณผู้ชมเปิดไฟหน้านะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมแล้วผมบอกนะเท่านั้นยังไม่พอนะพี่ก๊อฟดูที่ล้อของเขานะขอบ15แต่คุณได้อะไรรู้ไหม
โอ้โห
ได้ยางใหม่ปี 2021 ทั้ง4เส้น
ยางผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะเปลี่ยนมาวิ่งไม่ถึง200โล
อืม อืม
ปี 2021 เพิ่งเปลี่ยนมาเลย
ใช่ ทั้ง 4เส้น
ทั้ง4เส้นนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยนะฮะผมนะการันตีความบางแน่นอน
นี่
อยากจะให้ฟังเจ๋งๆว่ามันบางขนาดไหนนะฮะสีดำแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคือเขาตัดด้วยโครเมียมอ่ะมันดูหรูดูความโดดเด่นขึ้นมานะคือเขาดึงเหมือนเขาดึงตัวรถออกมาได้อ่ะคุณผู้ชมนี่
ใช่ และก็แน่นอน จริงๆคุณผู้ชมเห็นเป็นฟิล์มดำอย่างนี้ถ้าดูจากแสงกระทบในกล้องไปถึงฝั่งโน้น
ครับ
มันจะเป็นสีเขียวนะตัวนี้เนี่ยคือกระจกที่เป็นกระจกเขาเรียกว่ากระจกสีเขียวจากโรงงานกระจกกัน
ใช่ ใช่
UV
ใช่
ถ้าเกิดเอาฟิล์มลอกออกเนี่ยผมจะบอกว่าหล่อมาก
ใช่จริงๆมันนะมันหล่อจริงๆนะฮะถ้าเราลอกออกนะผู้ชมดูนะหัวยันท้ายทุกอย่างเป็นไง
นะ
perfect ว่าสมบูรณ์แค่ไหนโอ้โห มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมโอ้โหเป็นยังไงสวยงามจริงๆไหมหยดย้อยไหมทั้งคันไหมแล้วก็เนี่ยไฟของเขายังอยู่นะฮะอยู่ทั้งซ้ายและขวาและอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
ตัวนี้สำคัญนะถ้าเกิดว่าคันไหนไม่อยู่เนี่ยผมบอกคุณผู้ชมเลย
หมดเลยนะ
มันจะขาดความเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Crown ไปเลยนะครับ
หมดเลยนะฮะคุณผู้ชมหมดเลยนะจบกันทีนะถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีผมบอกแล้วนะว่าออปชั่นคันนี้นะฮะจัดเต็มแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะอยู่ครบนะฮะขออนุญาตนิดนึงครับพี่ก๊อฟครับคันนี้นะฮะภาษีอยากจะให้ดูภาษีจริงๆเลยนะฮะคันนี้ภาษีนะฮะ3
ใช่
ตุลา 2564 เรียกได้ว่าใช้กันได้อีกยาวๆเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับผม มาถึงฝั่งนี้คิ้วทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่ครบและสมบูรณ์นะสีสันอย่างที่เราบอกนะสีดำจัดเต็มนะฮะรอบคันนะสวยงามจริงๆนะมือเปิดโครเมียมทุกอย่างอุปกรณ์ของเดิมผมบอกเลยว่ารถพวกนี้นะจริงๆเป็นรถที่ค่อนข้างเก็บเดิมๆเดิมๆมันมีคุณค่ามูลค่าและก็จะแพงขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะในราคาตลาดในทุกวันนี้นะฮะ
คือต้องบอกว่าพุ่งมาก เพราะว่ามันเป็นรถที่ทุกคนต้องเก็บสะสมจริง
ใช่ครับคือลองดูดิงานที่เขาประมูลเขาจบกันไปเท่าไหร่เห็นไหม
โอ้โห
ขนลุก
คันแวนใช่ไหม
ขนลุก
คันแวนงานประมูลล่าสุดนะครับกรมศูนย์จบกันเป็นล้าน
ขนลุกอ่ะ
โอ้โห
เลยทำให้คนนะฮะเริ่มหันมาเก็บเจ้าตัวนี้และราคาทุกวันนี้ดีดขึ้นดีดขึ้นตลอด
มาถึงตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูบั้นท้ายงามๆของเจ้า Toyota Crown
ครับ
JZS 175 หรือว่าเจ้า
ครับผม
Athlete คันนี้กันนะครับ
ครับผม
บั้นท้ายก็ยังสวยงามนะครับ
ใช่ฮะ
ไฟท้ายผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะ
สวยเลยนะ
ไม่มีแตกลายงานะครับ
คือต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยคือรักษารถได้ดีมากนะฮะสังเกตจากไฟท้ายที่ไม่มีการแตกลายงาหรืออะไรเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
และคิ้วโครเมียมของเขาดูดิยังอยู่ครบและสมบูรณ์แบบสวยมากๆนะผมบอกเลยนะไอ้สิ่งที่มันขาดกันก็คือพวกคิ้วโครเมียมพวกนี้ที่หาไม่ได้นะคุณผู้ชมนี่ ที่ขาดกันนะโอ้โหจบเลยนะแต่คันนี้บอกเลยนะทุกอย่างอยู่ครบ
โอ้โห
อยากจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูนะห้องเก็บสัมภาระครับผม เป็นยังไง
โล่งๆนะครับ
ค่อนข้างใหญ่โตโอฬารนะคุณผู้ชมฮะโล่งๆสะอาดตาแบบนี้มีพรมเพิ่มทุกอย่างสวยงามจริง
คุณนี่ใช้ศัพท์นี่นะเขาจะบอกโอลานผมไม่ได้ยินศัพท์นี้มานานมากเลยเนี่ย
แสดงว่าแก่ใช่ไหม
ใช่ สุดยอดเลยพี่เบนซ์
ผมยังไม่แก่นะพอดีว่าแถวบ้านผมเขาคุยกันผมก็เลยเอามาคุยกับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วน
นะครับ
ล้ออะไหล่เดิมยังมีอยู่
ครับ
นะฮะท้ายสวยคุณผู้ชมครับ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นไหมเครื่องยนต์นี่คืออะไรคุณผู้ชมโอ้โหจริงๆใครดูคนเล่นรถเนี่ยดูก็ดูออกแน่นอนนะคันนี้นะต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็น 2JZ 3,000 cc นะครับเป็น 6 สูบ
VVTi ด้วยนะ
VVTi นะฮะคุณผู้ชม 6 สูบ
จากโรงงาน
จากโรงงานใช่ฮะแต่ว่าคุณผู้ชมผมบอกนิดนึงคันนี้ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 2J ตรงรุ่นบล็อกเดิมนะฮะคุณผู้ชมคือบล็อกเดิมของเขาจากโรงงานนะเจ้า Toyota Crown ก็เป็น 2J อยู่แล้ว
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณได้อะไรคุณได้เครื่องที่สดและ firm
ใช่และใหม่ขึ้น
นะฮะ ใช่
ย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือเครื่องที่ตรงบล็อกตรงรุ่นจากโรงงาน
ใช่ครับ
เปลี่ยนมาใหม่คุณผู้ชมอย่างงนะ ก็คือเครื่องเดิมเปลี่ยนใหม่
ใช่ ใช่
นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ใช่ สิ่งที่คุณผู้ชมได้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะความสดของเครื่องแน่นอนนะว่าเครื่องใหม่เนี่ยของเขาวิ่งไม่ถึงแสนกิโลแน่นอนนะเพราะว่าเป็นเครื่องนอกนะคุณผู้ชมครับแห้งๆแบบนี้เดินทางไกลสบายเลยนะฮะคุณผู้ชมนะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะผมกับพี่ก๊อฟการันตี
ใช่นะครับ การันตี 100% ครับ
ครับ มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายเป็นสีเบจนะครับตัดด้วยทีมลายไม้เงาเงา
ครับผม ครับ ใช่
และยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมาก
มาก
นะครับ
มากๆเลยนะคุณผู้ชมครับอย่างที่
ไฟด้านล่างยังอยู่ นะฮะ
เห็นไหมสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์แบบจริงนะคุณผู้ชมขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าฮะ
เริ่มจากลงนะครับ
ครับผม
ลื่นๆเลย
ครับผม
แล้วก็ขึ้นครับอันนี้เป็นออโต้นะ
ครับผม
ขออนุญาตลงอีกสักรอบนึงครับ
ครับผม
เดี๋ยวกระจกมองข้างครับ
ต่อมาครับกระจกมองข้างครับผมไปทางซ้ายครับผม ขวาฮะ ขึ้นครับ ลงครับผม ลองมาดูภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมได้สีเบจแบบนี้ตัดกับภายนอกสีดำผมว่าให้มันให้ความรู้สึกอบอุ่นมากๆนะภายในของเขาสวยมากคุณดูดิ
สวยเลยนะต้องใช้คำว่าสวยเลย
เบาะ เดิมๆไม่แตกไม่หักไม่ขาดนะคุณผู้ชมครับได้ไม่ล่นเลยสวยงามจริงๆแน่นๆทั้งเบาะนั่งและพนักพิงครับต่อมาขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับ
นะครับ
ครับเริ่มจากเดินหน้านะครับนี่
ครับ
ถอยหลังครับ
ครับผม
ก็มาต่อที่พนักพิงนะครับนะ ใช้งานได้หมดนะครับ
ใช้งานปกตินะครับ
ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าครบกันเลยดีกว่านะฮะและอยากจะให้ดูนะฮะตอนนี้แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะผมว่ารถนะสมัย20 ปีแล้วอ่ะคุณดูดิขอความดีไซน์การดีไซน์ของเขามันดูหรูหรานะสมัยนั้นคือทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดู low หรือว่าดูเก่าดูอะไรเลยนะคอนโซลเขาดูดิมันมีความคลาสสิกนะเป็น 2ชั้นนะ
ใช่ มันไม่มีเขาเรียกมันไม่มีเหนียวเหนียว
ใช่แล้ว
ตำหนิอาจจะมีบ้างเล็กน้อยคอนโซลนะครับมีรอยนิดหน่อย
ใช่แต่เป็นคอนโซลเขาเหมือนเป็น2ชั้นนะคุณดูดิ
ตามการใช้งาน ใช่
คือซึ่งหาในสมัยรถใหม่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะคือมันดูคลาสสิกมากๆนะทุกอย่างตำแหน่งแอร์อะนิดนึงพี่ว่าเห็นไหมอะไร แอร์สวิง
สวิงไหน
เห็นไหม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 ดู
นี่เขาหันอยู่เห็นไหม
เห็นไหม คือคุณผู้ชมสามารถปรับให้สวิงได้ กับปิดไม่ให้สวิงได้
ไหนลองปิดดูพี่เบน
นะฮะอ่ะ
ปิดปุ๊บหยุดแล้ว
หยุดไหม
เปิดอีกทีนึง
ไปอีกทีครับอ่ะเห็นไหม เฟี้ยวนะผมว่าเฟี้ยวนะคือความเย็นคุณได้ทั้งซ้ายและขวาคือเย็นเหมือนตอนเรานอนในห้องแอร์นะครับคุณผู้ชมมาต่อมาที่วิทยุหรือว่าเพจตรงกลางเขาเรียกว่าคอนโซลกลางนะคุณผู้ชมของเดิมของเขาทุกอย่างยังอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปคือไม่ได้ขาดหายดิเขาเรียกว่าเพิ่มเข้าไปก็คือเป็นวิทยุ
โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยว เพิ่มมา
JVC
ใช่ของผมก็เพิ่มมาของผมตรงนี้จะเพิ่มมาเป็นจอ
ครับ
Pioneer ก็คือติดเพิ่ม
ครับ ใช่ฮะ
นะครับ
แต่ของเก่าของเขาก็ยังอยู่นะฮะแล้วก็ช่องเก๊ะนี่ทุกอย่างนี่ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ฮะลายไม้สวยๆสวยมากๆนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เท้าแขนของกลางของเขาเปิดได้เป็น2ระดับนะอันนี้ก็คือเปิดเป็น U-box อันใหญ่นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็
U-box ในที่นี้ก็คือทำความเย็นนะครับคุณผู้ชม
นะคุณผู้ชม
ใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทำความเย็นครับหมายถึงว่า U-box เก็บของนะ
อ๋อไม่ใช่นะ
U-box เก็บของเฉย
อ๋อเก็บของทั่วไป
ใช่ฮะแต่ว่า
นะครับ ไม่ใช่ cool box ผมโทษที
ไม่ใช่คูมันอยู่อันนี้ก็คือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งที่คุณผู้ชมจะวางมือถือหรืออะไรก็ได้ นะฮะ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างครับคุณผู้ชม
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม
มาก
แถวบ้านเรียกว่าเลี่ยม
อ่ะ
สภาพเลี่ยมๆเลยครับ
เลี่ยมเลยใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ นะฮะนี่ไฟก็ยังอยู่นะครับคุณผู้ชม
ทุกอย่างยังติดครบนะฮะลายไม้สวยงามฮะคนนี้
ทีมลายไม้สวยงามไม่มีแตกหักนะครับเงาวับเงาวับ
คือสวยมากฮะลายไม้คันนี้ ต่อมาฮะเทกระจกไฟฟ้าครับ
ครับเริ่มจากลงนะครับนี่ลื่นๆเลยครับเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ขึ้นครับ ขออนุญาตลงอีกสักรอบหนึ่งครับผม เราจะมา test กระจกมองข้างกันนะครับ เริ่มจากขวาครับ ซ้ายครับ แล้วก็ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับ ใช้งานได้หมดนะครับ
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะถือว่าสภาพ 90% ขึ้นอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสวยหนังไม่ได้แตกมีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะได้ไม่ได้ร่น
เล็กน้อยจริงๆแทบไม่เห็น
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องนะทุกอย่างยังสวยงาม perfect นะฮะเบาะนั่งแน่นๆเลยคุณผู้ชมฮะพนักพิงสวยๆงามๆแบบนี้นะฮะตามมาด้วยนะฮะระบบไฟฟ้าครับ test ครับผม
เริ่มจากเดินหน้านะครับ
ครับ
เดินหน้าครับ
ถอยหลังครับ
ครับ
ถอยหลังครับ
ยกขึ้นครับ
ครับผม
ก็ลงครับ
ครับ
แล้วก็พนักพิงครับ
พนักเพลง
นี่ปรับได้เลย
ครับ
ก็จะมีจุดหนึ่งครับนี่ไม่รู้ตากล้องจะเห็นไหมครับนี่
ด้านหลังใช่ไหม
ด้านหลังครับจะค่อยๆนูนขึ้นมา
ขึ้นขึ้น ขึ้นนะ
มีด้านหลังด้วยเหรอ
ใช่ด้านหลัง
แล้วรถผมมีไหมเนี่ย
มีหรือเปล่าพี่ก๊อฟ
ทำไมยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย ตายแล้วโอ้โห
ต่อมานะพวงมาลัยดีกว่าพวงมาลัยของเจ้า Toyota Crown Athlete เนี่ยของเขาโอ้โห ดูสวยดูมีสง่ามากๆนะฮะลายไม้พร้อมหนังของเขาเนี่ยโอ้โหดูโดดเด่นนะจับตาจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าสี่ทิศทางควบคุมนะเดี๋ยวผมจะยืดให้ดูนะครับ ป๊าบเห็นไหม
ยืดออกนะครับ
ครับผมแล้วก็หดเข้า
กดเข้านะครับ
แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง
ขึ้น
โอ้โห เรียกได้ว่าสี่ทิศทางนี่ใช้งานได้หมดจริงๆนะคุณผู้ชมต่อมาอยากจะให้ดูที่หน้าไมค์หน้าปัดไมค์บ้างนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะไมค์เก่าของเขานะครับวิ่งมาเพียง 182,859 กิโลเท่านั้น
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าไมค์เก่าเพราะอะไรนะฮะคุณผู้ชมก็คือว่าเครื่องคันนี้ได้เปลี่ยนมาใหม่ซึ่งเป็นบล็อกเดิมแล้วนะบล็อกเดิมนะจากโรงงานตรงๆเลยนะแต่เป็นเครื่องใหม่ๆสดๆวิ่งไม่ถึงแสนกิโลแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมอีกหนึ่ง
เปลี่ยนแล้ว
option ที่ผมอยากจะให้เห็นบนหัวผมจริงๆเลยนะคุณผู้ชมคือผมชอบมากรถที่แบบว่ามีสลูปคุณมีหรือเปล่าพี่ก็
ไม่มีครับรถผมไม่มีสลูปผมถึงอยากได้ตัว
คุณมี
Athlete นี่ไงเพราะมันมีสลูป
ขอโทษทีเขาเรียก moonroof ใช่ไหมเป็นใสๆนะโอเคขออนุญาตเปิดนะ
ใช่ moonroof เดี๋ยวพี่เบนซ์เปิดไอ้นี่ก่อนฐานด้านบน
โอเคโอเค
หนึ่ง step ก่อน
เปิดม่าน ออกนะฮะ
จะให้คุณผู้ชมดูว่ามันเป็น moonroof จริงๆใช่
เพราะมันจะใสๆนะคุณผู้ชมแล้วผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นไง
โอ้โห
พี่ก๊อฟเขาอิจฉาตรงนี้แหละคันนี้
แล้วผมเนี่ยดันทำคันโน้นไปซะเยอะเลย จะแลกเปลี่ยนเป็นคันนี้ก็กระไรอยู่ผมทำคันนู้นไปเยอะเลย
ปิดนะแล้วก็มันไม่ได้มี option แค่นี้นะพี่ก๊อฟมันกระดกได้กระดกข้างหลังระบายอากาศนี่เปิดอากาศได้เห็นไหม
โอ้โห
ถ้ามองจากหลังคาก็จะเห็นว่ามันกระดกนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ปิดลงมาได้ ไม่ สมบูรณ์แบบ
อยากได้เลย
มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับ
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์มากครับ
ครับผม
ภายในสีเบจสวยๆตัดด้วยทีมลายไม้
ลาย สวยมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่ายังสวยและดูดีพร้อมไฟด้านล่างยังอยู่ครบ
ครับผม ครับผม
นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึง
ต่อมา
นี่
ที่เคบุรี
ที่เคียบุรียังอยู่และยังใช้ได้ปกติครับ
ครับผม
อ่ะเทสระบบไฟฟ้าเลยครับ
เทระบบไฟฟ้า
ลงครับผมออโต้นะครับ แล้วก็ขึ้นครับ
ขึ้นก็ออโต้ครับ
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งด้านขวาแล้วก็มาดูฝั่งด้านซ้ายทางผมกันบ้างนะผมบอกเลยนะว่าคันนี้เรียกได้ว่าสวยทั้งคันเลยดีกว่านะแผงประตูทุกอย่างสวยงามนะโอ้โหพิมพ์ลายไม้ทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีแตกนะที่เคียร์บุหรี่ทุกอย่างอยู่นะไฟข้างล่างติดนะครับผ้าลำโพงทุกอย่างสวยจริงๆนะเทสระบบไฟฟ้าครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือจริงๆแล้วผมชอบมากเลยรถนะพี่ก๊อฟเวลานั่งแล้วมีตัวจับข้างหลังอ่ะ
ใช่
คือมันให้เราเหมือนนึกถึงรถไฟเหาะ <laughs> มีหรือเปล่าพี่ก๊อฟมีหรือเปล่า
เอ๊ะผมเพิ่งสังเกตเห็น ของผมไม่มี
นั่นไง
แล้วก็คันนี้ไม่มีตัวที่กดเลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ใช่
อ้าวของผมมี ก็แสดงว่าเขาคิดมาแล้วว่าเขาจะต้องเอา option ไหนใส่ในตัว
ครับ
Royal Saloon option ไหนใส่ในตัว Athlete
ใช่
ผมมีหลายๆรถผมมีหลายๆอย่างที่ Athlete ไม่มีรถคัน Athlete ก็มีหลายๆอย่างที่ผมไม่มีโอ้โหพอมันจอดกัน2คันเนี่ยตอนนี้รู้แล้ว
ใช่ฮะ ใช่ฮะแต่สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือแอร์ข้างบนมีแน่นอน
ถูกต้อง
นะเพราะผมเพิ่งนั่งรถพี่ก๊อฟเมื่อกี้คันนี้ก็มีแอร์ข้างบนนะครับและอีกหนึ่งอย่างก็คือคุณผู้ชมเห็นไหม นี่
นี่ตัว control
เขาเรียกว่าตัว control แอร์กับวิทยุแต่ผมอธิบายนิดนึงนะวิทยุนะฮะเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนฟอนต์แล้วตัววิทยุตรงนี้ ไม่สามารถควบคุมฟอนต์ใหม่ที่เราใส่ลงไปได้แต่ว่าตัวแอร์เนี่ยสามารถควบคุมได้ผมสั่งปิดแอร์
อันนี้ปิดแล้วนะจากข้างหน้าดูดิ
ปิดนะปิดหมดเลยนะใช่
ปิดแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวผมสั่งเปิดแอร์นะคุณผู้ชมเปิดแอร์ปั๊บแล้วก็สามารถปรับเป็น auto ได้นะฮะ low ได้ high ได้นะฮะ แล้วก็อุณหภูมิเห็นไหมอุณหภูมิเราสามารถสั่งจากข้างหลังไปถึงข้างหน้าได้ตอนนี้ข้างหน้าอยู่ที่ 20.5 20 19.5 19 18.5 เห็นป่ะสั่งการตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมขึ้นลงเบาอุณหภูมิได้ทุกอย่างนะและอีกหนึ่ง option ก็คือจะให้ดูไปเลยดีกว่าพี่ก๊อฟสามารถสั่งการม่านหลังได้
กดตรงนี้ ปึ๊บ
นะผมกดนะปั๊บ
กดเลย
ม่านหลังขึ้น
โอ้โห
แล้วก็ลงได้
แน่นวล
นะทุกอย่าง เป็นไงต่อมาลองมาดูที่เบาะกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับผมเบาะเนี่ยสวยๆแบบนี้เหมือนไม่มีใครค่อยนั่งหลังเลยดีกว่านะฮะคือเบาะเขาใหญ่มากนะนั่งนะขออนุญาตนะเต็มตูดเลยผมบอกเลยนั่งสบายมากนะเบาะสวยนี่ไม่มีขาดไม่มีแตกนะได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นหนังเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ
ใช่คุณดูหนังนะดูเบาะนะและพนักพิงนะ ดูดิโอ้โหแล้วมาถึงเขาเรียกว่าเท้าแขนตรงกลางมี option อีกนะยังไม่พอนะเปิดมาอย่างแรกเลยที่เห็นแล้วพี่ก๊อฟดูนี่
ตู้เย็นอีกแล้ว
ใช่ฮะขออนุญาตนะ โอ้ผมเจ็บมือ
เอามือหายแล้วเหรอ
นี่ก็ดีขึ้นแต่ก็เจ็บ
นี่ตู้เย็นนะครับไม่ใช่คูบ็อกนะใช้งานได้เลย
ตู้เย็นใช้งานได้นะ ใช้งานโอ้เจ็บนิ้วเลย
<laughs>
ดูนิ้วผมดิ
อาจจะแข็งไปนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดต่อไปเปิดก็จะใช้งานได้ดีขึ้น
โอ้โหเจ็บ เท้าแขนนะฮะสามารถเท้าแขนได้แล้วก็เปิดมามีอะไรคุณผู้ชมเห็นไหมวางแก้วน้ำได้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าจุดบุหรี่ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะฮะ
ครับ ก็คือเป็นเสียบ USB ได้
ใช่แล้วก็วางแบตเตอรี่วางโทรศัพท์ได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็สวิตช์
และปุ่ม 2ปุ่มนี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือตัว สไลด์เบาะเขาเรียกว่าอะไรยกเบาะใช่ไหม
อ้าวบอกไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว ดูนะ ป้าเห็นไหมทางกับผมเห็นไหม
ดูสิ
ดูดิ ขึ้นลงได้
มีบ่อยฟ้าด้วยอ่ะ
ดั่งใจหมายนะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะ ฝั่งขวานะครับคุณผู้ชม นิดนึงนะฮะปุ่มมันคือไม่มันไม่ใช่ว่าปรับไม่ได้หรืออะไรนะคือต้องบอกพี่ก๊อฟก่อนว่าคือมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะไอตัว contact อาจจะสกปรกนิดหน่อย
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราล้าง contact ตรงนี้ให้
ใช่
เดี๋ยวผมล้างให้
แต่มันใช้งานได้นะดูนะ
ใช้งานได้
แน่ผมปรับให้ดูนะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่สะดวกสบายเอ๊ะมันต้องกดย้ำแล้วมันต้องขึ้นเหรอไม่เป็นไรผมล้าง
เดี๋ยวล้างคอนแทคให้
contact ให้ฟรี
อันนี้ test ให้ดูก่อนนะอันนี้ข้างนี้ให้ดูข้างผมทีขึ้นนะ
ใช่ เนี่ ยขึ้นลงปกตินะ
ได้นะฮะคุณผู้ชมดูดิ ปกตินะฮะ perfect จริงๆ
โอเค เราเจอจุดนี้ละตรงนี้ทำให้ฟรีครับ
โอ้โห โอเคครับ
ต้องบอกพี่เบนซ์ก่อนเลยรีวิวรถพวกนี้
ครับ
รถ rare item ต่างๆรถที่เราชอบและสะสม มันช่างมีความสุขจริงๆ
จริงๆฮะ
นะครับ ถึงตอนนี้นะครับถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับภายในเจ้า
ครับ
Crown Athlete คันนี้โอ้ย
ขอลองก่อนพี่ก๊อฟ
มันมา
มันโล่ง
คือต้องบอกก่อน 2J มัน <coughs> โอ้โหตายแล้วสำลักเลย 2J มันมาแรงขนาดนี้จริงๆ โอ้โหก็อย่างที่คุณผู้ชมรู้ว่าเครื่อง J จริงมันแรงอยู่แล้ว
ใช่
ตัวนี้ได้ 2J VVTi จากโรงงานเพราะฉะนั้นเครื่องเดิมจากโรงงานเนี่ยมันต้องวางมาดีกว่าเครื่องที่เอาไปวางในรถต่างๆอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์
เครื่องยนต์บอกเลยนะคือเครื่องยนต์อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่า 2J อ่ะคือมันแรงด้วยตัวมันอยู่แล้วนะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็คือคุณผู้ชมอย่างแรกคือไม่ต้องไปกลัวเรื่องอะไรหรือไม่เท่านั้นนะฮะ
อ่า
ทุกอู่ทำได้แน่นอนเครื่อง J เป็นเครื่อง standard ที่ทุกอู่จะต้องทำเป็น
ใช่
อะไรถูก
และเยอะ
ใช่เยอะมากนะคุณผู้ชม
นะอู่ไหนทำเจไม่ได้คุณผู้ชมไม่ต้องไปเข้านะ
ระบบเกียร์ผมบอกเลยนะเมื่อกี้นะผมต่อเกียร์นะไม่รู้สึกเลยอ่ะ
<laughs>
เหมือนขับเกียร์เดียวแต่มันเปลี่ยนมาปั๊มปั๊บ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 นิ่มๆเลยไม่รู้สึกการต่อเกียร์จริงๆนะคุณผู้ชมครับผม
ส่วนช่วงล่างนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับไม่มีเสียงกุกกุกกักกักกึกกึก
อ่ะ นิ่ม แน่น
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนแม้กระทั่งรถผมเองนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปทำช่วงล่างก็จะมีเสียงอยู่นิดๆหน่อยๆ
นะ ครับ
นะครับเดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำช่วงนี้ซับจางเหลือเกิน
ของเล่นเยอะไงอย่างเงี้ยนะฮะ
นะฮะใช่ของเล่นเยอะ นะฮะโอ้โหดูดิ
ดูดิภายในอย่างที่ผมบอกดิสวยไหม โอ้โห คือมาตราส่วนไมค์เมยทุกอย่างขึ้นครบทุกอย่างนะปกตินะแล้วก็ขับนิ่มมากแอร์เย็น
ไหนลองเปิดซันรูฟไปดูหน่อย
สลุ
มูนล็อบมูนรูปมูนรูป
นะฮะ เลี้ยวรถแป๊บนึงโอเคคุณผู้ชม
พอเปิดปุ๊บเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยโลกเปลี่ยนเลยสว่างมากเพราะอะไรรู้ไหมรถคันนี้ฟิล์มมืดมาก
ใช่ฮะคือใสขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
นะฮะ โอเคปิด
หัวเรา เริ่มร้อนเริ่มร้อน
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกร้อนหัวก็มันก็จะมีม่านอีกชั้นหนึ่งนะ
ปิดเข้าไป
เห็นไหม
ปึ๊บ
ไม่ร้อนหัวแล้วตอนนี้
ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัว control ต่างๆให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้เป็นกดม่านครับคุณผู้ชมนี่กดผมกดนะปึ๊บ ม่านขึ้นแล้วนะครับ กดลงครับอีกทีหนึ่งครับ ลงตามปกตินะครับคุณผู้ชม
ครับ
เสร็จปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัว control แอร์นะครับ
อ่า
on off ตอนนี้ off ไปแล้วนะ
อ่า
เอา on นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น high low auto ก็คือตามปกติเนี่ยกดไปที่โหมดนะครับอันนี้จะ control แอร์มาจากข้างหน้าได้หมดเลยนะครับ
ครับ
low AC เป็น high AC แล้วกัน ปิดครับหนึ่งแล้วนะหนึ่ง step แล้วนะสองนี่ ตรงที่วาง เท้ามือ นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะเก็บของกระจุกกระจิกได้เล็กๆน้อยๆมีตัวเสียบ USB นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้า โอ้ยพี่เบนซ์เข้าโค้งเหรอเนี่ย
ลองดูฮะลองดู
นี่เป็นเบาะไฟฟ้าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะหน้าคอนแทคตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะสกปรก
คือมันไม่ค่อยได้ใช้
นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้แต่ตรงนี้ทางร้านจัดการให้นะคุณผู้ชม
อืม
เนี่ยดู เบาะไฟฟ้าขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตู้เย็นครับ เปิดออกมา นี่คุณผู้ชมได้เสียงไหม ได้ยินเสียงไหม โอ้โหผมต้องบอกว่า โอ้โหเย็นฉ่ำเลยข้างใน
ใช่เย็น
แช่เครื่องดื่มได้ครับรับรองตาปลือทั้งวัน <laughs> โทรให้ทันจองให้ทันอย่าปล่อยให้รถดีๆหลุดมือไปนะครับคุณผู้ชม
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Toyota Crown Athlete JZS175 คันนี้
ครับ ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคุณผู้ชมได้ท็อปกว่า
ใช่
ตัว Royal Saloon ที่ผมมีอยู่
ครับ
และผมจะเปิดราคาให้กับคุณผู้ชมเท่ากับคันที่แล้ว
อ่ะ
เพราะว่าคันที่แล้วเนี่ยเป็นตัว Royal Saloon ธรรมดา
อ่ะ
ไม่อยากจะบวกคุณผู้ชมเยอะจริงๆจะขายแพงกว่านี้ก็ได้บอกตรง
ครับ อืม
จริงๆจะเปิดสัก459หรือ 470,000 480,000 ผมก็เปิดได้
ครับ
แต่เอาเถอะ
นะ
บางทีคุณผู้ชมอยากได้เก็บไว้ใช้งาน
ใช่ฮะ
หรือเอามาขับเล่นกับผม
ครับ
ผมจัดให้คุณผู้ชมเลยครับราคา 129,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ซื้อให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวย
ใช่ครับ
ช้าอดคันต่อไปอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้
ใช่ครับผม
เพราะว่ามันอยู่ที่ต้นทุนการที่เราหารถเข้ามา
หารถไม่ได้ใช่
ถ้าเราเกิดหามาได้ถูกเราก็จะขายให้คุณผู้ชมได้ถูก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราได้มาแพงช่วงนั้นแล้วอ่ะมันราคามันขึ้นแล้ว
ครับ
ก็ต้องขออภัยด้วยว่าเราต้องเปิดแรงเหมือนกัน
ครับผม
นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับพี่เว้น
คันนี้นะฮะเริ่มต้นนะฮะดาวที่ 179,000 บาทเท่านั้น
นะฮะอาจจะดาวสูงหน่อยสำหรับรถในราคานี้แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ผ่อนสบายแน่นอน
ครับ ครับผม
ซื้อสดมีส่วนลด ซื้อจัดไฟแนนซ์ลดไม่ได้เลยเพราะว่าทางร้านรอเงินไฟแนนซ์นานมาก
ใช่ฮะ
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับลืมกดไลค์กดแชร์
ครับ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ